นี่เป็นการประชุมครม.นะครับวันนี้ก็เป็นการรับน้องใหม่ นะก็มีอยู่ 2-3 ท่านที่ได้รับการแต่งตั้งเข้ามาใหม่ประสาทเรียบร้อยแล้วทำงานเธอเอาขาลงไม่ได้เหรอไขว่ห้างกับฉันเนี่ย เอาขาลงได้ไหมเธอขาเธอเท้าเธอ ก็วันนี้ก็มีการประชุมมีหลายเรื่องนะครับเพราะได้รับการพิจารณาหลายวาระด้วยกันจะเห็นว่าใช้เวลานานพอสมควรวันนี้มีการหารือในหลักการสำคัญในเรื่องของการใช้ประโยชน์ จากสิ่งที่รัฐบาลทำในขณะนี้คือโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลบ้าง เรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐานบ้างอะไรเหล่านี้ เขาทำมาเยอะแล้วแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะหารายได้จากสิ่งนี้ได้อย่างไร มันหาวิธีการให้คนเข้าถึงประโยชน์และไปขยายให้เกิดทำให้เกิดเศรษฐกิจต่อเนื่องขึ้นมานะครับไม่ว่าจะภาคการเกษตรไม่ว่าจะการค้าการลงทุนต่างๆก็ตามนะ แล้ววันนี้เราก็พูดถึงอนาคตของเราวันนี้ก็มีการพิจารณาถึงในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของ สถานะทางการเงินนะซึ่งก็เป็นการพิจารณาตามหลักการนะเราก็ต้องเอาความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยนะช่วงที่มีสงครามการค้าด้วยความขัดแย้งในโลกก็สูง เราต้องหาทางวันนี้เราก็ปักหมุดแล้วว่าตั้งแต่ปีนี้ปีหน้าเป็นต้นไปโดยเฉพาะยิ่งในแผนของสภาพัฒน์แผนที่13เนี่ยต้องกำหนดตรงนี้ไปว่าปักหมุด13เรื่องนะที่สำคัญที่ตอนนี้นะที่เราต้องดำเนินการโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ เรื่องแรกคือเศรษฐกิจมูลค่าสูงแล้วก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย วันนี้เราก็มีทั้งอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะการบริการดิจิทัล ประตูการค้าการลงทุนและโลจิสติกส์การแพทย์และสุขภาพครบวงจร ฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยขวาด้วยนะเราเน้นตรงนี้ แล้วการท่องเที่ยวที่เน้น คุณค่านะครับเกษตรและเกษตรแปรรูปมูลค่าสูงอันนี้คือกล่องในส่วนของกล่องเศรษฐกิจนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกล่องที่2ก็คือวิถีชีวิตที่ยั่งยืนก็ได้แก่การสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนสังคมคาร์บอนต่ำลด PM 2.5 ลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ อันนี้เราต้องจากภาคการผลิตและบริโภคที่ทำลายสิ่งแวดล้อมจะต้องไปสู่วิถีชีวิตที่มีความ ปลอดภัยนะครับและยั่งยืน อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องจากโอกาสที่กระจุกตัวเข้าไปสู่โอกาสสำหรับทุกกลุ่มคนและทุกพื้นที่นะครับก็เช่นในเรื่องของ SMB วิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจสังคม ให้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนพื้นที่และเมืองที่มีความเจริญทันสมัยน่าอยู่ ความยากจนข้ามรุ่นลดลงและความคุ้มครองทางสังคมที่เพียงพอและเหมาะสมนะครับ อีกด้านหนึ่งคือเรื่องปัจจัยสนับสนุนการพลิกโฉมประเทศก็คือการสร้าง ทรัพยากรมนุษย์เพิ่มกำลังคนที่มีสมรรถนะสูงนะครับเพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศจากภาคการศึกษาผลิตคนให้ตรงความต้องการของประเทศนะครับภาครัฐก็ต้องเข้มแข็งภาครัฐก็ต้องไปปรับไปสู่การใช้เทคโนโลยีการใช้ ดิจิทัลหรือใช้ โครงสร้างเหล่านี้มาดำเนินการนะครับลดคน นะครับใช้การให้การบริการอย่างรวดเร็วขึ้นนะครับโดยใช้เทคโนโลยีขึ้นมาอันนี้เราต้องพิจารณาทั้งหมดนะครับก็เลยมีระยะเปลี่ยนผ่าน ในส่วนตรงนี้เราก็ต้องแก้ปัญหาในเรื่องของกำลังคนที่มีทักษะต่ำของเราและภาครัฐที่ล้าสมัยเข้าไปสู่กำลังคนและภาครัฐที่มีสมรรถนะสูง หลายอย่างนี้มันต้องปฏิรูปไปด้วยกันทั้งหมดอะปฏิรูปด้านเศรษฐกิจปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปสังคม ปฏิรูปกฎหมายทั้งหมดนะครับนี่คือประเทศของเราทุกประเทศก็เป็นอย่างนี้แหละนะถ้าทำทุกวันได้มันก็ไปได้ดีนะ ก็เรียนขั้นต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เรื่องต่อไป มันมีหลายเรื่องนะแต่เอาเฉพาะที่จำเป็นก่อนเดี๋ยวที่เหลือก็ไปถามจากทาง โน้นแล้วกันเรื่องของวัคซีนวันนี้รัฐบาลก็โดยสบคก็จะนำมาบริการ นะให้เกิดความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นช่วยกระทรวงสาธารณสุขด้วยผมก็ให้กระทรวงการคลังทางไทยไปร่วมกันทำแพลตฟอร์ม ในเรื่องของการที่จะเข้ามาสู่ร่วมในการฉีดวัคซีนกระจายไปถึงทุกจังหวัดนะเพราะเดิมเรามีการให้วัคซีนไปนะตามการพิจารณาของหลักการด้านสาธารณสุขเพียงอย่างเดียวบางทีมันก็ยังไม่ครบยังไม่ทั่วถึงแต่ทั้งนี้ก็เป็นไปตามวัคซีนที่มีในปัจจุบันนะครับทั้ง2ยี่ห้อแล้วในเดือนพฤษภามิถุนาจะเข้ามาเป็นจำนวนเป็นล้านโดสตอนนี้มันเข้ามาเป็นแสนโดสอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเตรียมการตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันหน้าเนี่ยเมื่อเราออกตรงนี้ไปมันก็เหมือนกับอะไรมาตรการคนละครึ่งในทำนองนี้ก็แจ้งเข้ามามีความประสงค์อยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหนแล้วก็ทางโน้นเขาจะนัดมาวันนั้นวันนี้มาฉีดก็แล้วกันนะก็ขอให้ ติดตามตรงนั้นแต่ระหว่างนี้ก็จะมีการฉีดอย่างต่อเนื่องนะตามวัคซีนที่มีอยู่แล้วก็แบ่งกระจายไปแล้วในขณะนี้ในชั้นต้นนะครับ ก็ผมก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะเดินหน้าไปได้ด้วยดีเพื่อสอดคล้องกับการท่องเที่ยวโดยจะเปิด ในเดือนอะไรล่ะ มิถุนากรกฎาคมด้วยใช่ไหม ที่ภูเก็ตนะตั้งแต่พฤษภามั้งใช่ไหม ต้องเตรียมการตรงนี้ไปก่อนไงเพราะว่าเราต้องแข่งขันกับต่างประเทศก็เหมือนกัน นั่นประเด็นก็คือเราทำยังไงให้ปลอดภัยนะครับในส่วนในพื้นที่ภูเก็ตก็มีข้อเสนอมาว่าเอ๊ะทำไงจะไม่กักตัว ก็ถ้ามันฉีดวัคซีนมาครบ2เข็มอะไรหรือเข็มเดียวอะไรก็ไปพิจารณากันอีกทีว่ามันมีผลแค่ไหนยังไงนะครับถ้ามันทำได้ก็ผมก็พร้อมที่จะดูแลตรงนี้แต่ข้อสำคัญก็คือว่าที่ผมบอกว่า เกาะภูเก็ตก็คือเกาะภูเก็ตภูเก็ตมันเป็นเกาะยาวๆใช่ไหมมีตอนบนตอนกลางตอนล่างใช่ไหมก็ถ้าสมมติเราจัดระเบียบได้เอาคนจะมาเที่ยวตอนบนก็มาเข้าตอนบนก่อน คนตรงกลางก็เข้ามาตรงกลางคือเข้าพร้อมกันน่ะบนกลางล่างเข้ามาพร้อมกันทั้งเกาะแหละ แต่มันต้องมีเวลาในการที่อยู่ในพื้นที่สักเท่าไหร่แล้วมันจะเคลื่อนย้ายพื้นที่ตรงนี้ได้เท่าไหร่มีการมีแพลตฟอร์มอะไรต่างๆลงทะเบียนกันยังไง ผมว่ามันต้องปลอดภัยกว่าที่จะสเปะสปะกันมั้งผมว่านะถ้ามันขยายก็เต็มทั้งเกาะทีเดียวแล้วไปมาทั้งเกาะมันก็วุ่นเหมือนกันนะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมานะจ๊ะ วันนี้ก็ขอเน้นย้ำในเรื่องของตลาดต่างๆด้วยนะผมก็ย้ำไปแล้วล่ะว่าทุกตลาดเจ้าของตลาดต้องมีความรับผิดชอบตรงนี้ในเมื่ออยู่เป็นเจ้าของตลาดอยู่ก็ต้องมีจุดคัดกรองมีตรวจอุณหภูมิตรวจใส่หน้ากากแล้วเกิดเข้าไปในตลาดทั้งคนขายคนซื้อแหละไม่งั้นก็รัฐบาลก็ แก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกเพราะรัฐบาลได้กำหนดนโยบายไปหมดแล้วนะมาตรการต่างๆต้องช่วยกันนะครับนะ ผมไม่โทษใครอะนะแต่ต้องช่วยกันไงนี่ถึงเวลาที่เราต้องช่วยกัน นะครับทุกคน เรื่องของ นิว18 ถามมาเรื่องการคุ้มครองดูแลกลุ่มขับรถส่งอาหารวันนี้ก็ได้ให้ทั้งกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะรับทราบตรงนี้ไปแล้วว่าจะทำยังไงช่วยเหลือเขายังไงนะบางทีมันถูกเอาเปรียบใช่ไหมแพลตฟอร์มต่างประเทศบ้างแพลตฟอร์มไทยเองบ้างแล้วเรื่องของการที่ไปส่งอาหารแล้วเขาไม่รับพอไม่รับขึ้นมาก็ไอ้คนส่งต้องรับผิดชอบราคาอาหารเองไม่ได้นะ ผมว่าก็ขอบคุณนะอันนี้ผมก็ติดตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เรื่องการฝึกเรื่องการฝึกร่วมฝึกต่างๆก็ไปหารือกันฝ่ายคงก็รับเรื่องไปพิจารณา นะ คือมันก็เป็นความจำเป็นเหมือนกันนะมันมีหลักการในเรื่องของการ เขาเรียกอะไรการฝึกร่วมฝึกผสมอะไรต่างๆเรื่องของภูมิภาคเรื่องของความมั่นคง นะก็ลองไปดูที่ว่ามันจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรนะครับรัฐบาลก็รับฟัง เรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ทะลักเข้าไทยผมก็ไม่ได้บอกไม่ได้ถึงทะลักเราตอนนี้หรอกเท่าที่มีในภาพนะก็อยากจะบอกว่าสื่อบางคนสื่อบางท่านก็เอารูปนี้ออกมาแพร่จริงๆแล้วเนี่ยมีการเจรจามีการพูดคุยหลายคนก็เข้ามาหมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้เข้ามานำร่องมาก่อน พอมาเจอเราก็ชี้แจงแล้วก็ถามเขาว่ามันมีปัญหาอะไรในประเทศของเขาตรงในส่วนที่ท่านอยู่ในวันนี้เขาบอกไม่มีอ่ะไม่มีก็กลับไปก่อนได้ไหมล่ะ นะไม่ได้เอาปืนผาหน้าไม้ไปจี้เขาไล่เขาไว้เมื่อไหร่นะจะไม่จะเบอร์อวยพรให้กันด้วยซ้ำไปนั่นคือมนุษยธรรมเลยนะ เอาไว้สถานการณ์มันรุนแรงขึ้นอะไรขึ้นแล้วก็เราข้อแก้ไปแล้วกันเรามีประสบการณ์เรื่องนี้มาหลายปีแล้วนะ มีศูนย์อพยพตั้งกี่ศูนย์นะ9 ศูนย์มั้ง400,000 กว่าคนเนี่ยเป็น 10-20 ปี วันนี้ก็เหลือเพียงแสนกว่าคนที่ต้อง ก็เดิมก็เคยสัญญาว่าจะเอากลับไงพอได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่มันก็ต้องหยุดไปอีกอะนะของใหม่ก็ต้องเตรียมการให้พร้อมนะจ๊ะ เราต้องดูแลมนุษยธรรมไงนะ ประสบการณ์เราเยอะนะเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงอะไม่มีการ เราผลักดันไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าเขารบๆกันอยู่จะผลักดันไปได้ไงอะถูกไหมถ้าไม่มีก็กลับไปก่อนได้ไหม นะ เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างก็ไปดูแล้วกันนะ มันเป็นเรื่องของการ ปฏิบัติตามพรบจัดซื้อจัดจ้างท่านผิดถูกตรงไหนก็ไปดูตรงโน้นนะ คือตอบไปแล้วพูดแล้วก็กลับมาใหม่ ก็ต้องไปฟังนะในส่วนของการตรวจสอบอะไรทางโน้นนะ เรื่อง รถไฟฟ้าสายสีเขียวอันนี้ก็ กำลังพิจารณาอยู่ก็แล้วกันนะ บางเรื่องมันก็ เราก็รู้ถึงความเดือดร้อนของประชาชนนะครับรัฐบาลก็จะทำให้ดีที่สุดนะ โอเคนะมีเท่านั้นแล้วมั้ง อะไร
นายกคะขอย้อนกลับไปเรื่อง กลุ่มชาติพันธุ์ทะลัก คือณวันนี้เนี่ยสถานการณ์มันทางฝั่งเมียนมามันก็ตึงเครียดเขาก็หวังที่จะมาพึ่งมาอยู่ทางชายแดนของไทยเราก่อน
แล้วไง
อันนี้คือเราเนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้เขาได้
ก็ผมทำไมผมจะต้องทำไมผมไม่ต้องพูดตรงนี้ล่ะมันเป็นเรื่องความมั่นคงนะจ๊ะถ้าถึงเวลาผมก็ตัดสินใจเองนั่นแหละ นะเราจะไปพูดเป่าประกาศรับโน่นรับนี่ มันใช่ไหมล่ะเธอ ใช่ไหมเข้ามาแล้วมันจะทำไงต่อไปเราก็เตรียมแผนนะเข้าจำเป็นก็เข้ามาเราก็ดูแลเขาแค่นั้นเอง อย่าเปิดประเด็นเลยเรื่องนี้
พอดีสื่อต่างชาติก็โฟกัสเรื่องนี้อยู่อะค่ะว่าไทยมีนโยบายอย่างไรเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่บอกว่า ได้รับการ นโยบายมาว่าให้บล็อกผู้ลี้ภัยอะค่ะ ไม่ให้เข้าประเทศ
คือเราก็ต้องจำเป็นนะเพราะเป็นเขตแดนไทยใช่ไหมการจะเข้ามามันก็ต้องเข้ามาโดยถูกกฎหมายอันแรกอันที่หนึ่งใช่ไหมแต่สถานการณ์การสู้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะมันถ้ามันเกิดภัยพิบัติมาเกิดเหมือนการบาดเจ็บล้มตายทางฝั่งโน้นเขาก็อาจจะเข้ามาเราก็ต้องหามาตรการของเราไงผมเตรียมมานี้ไปแล้วล่ะนะบอกเขาไปเลย
แต่ไทยยืนยันว่าไม่ได้ผลักดันเขากลับใช่ไหมคะ
อะไรเนี่ยนะ
แต่ไทยยืนยันว่าไม่ได้ผลักดันเขากลับใช่ไหม
ไม่ผลักดันหรอกถ้าเดือดร้อนจริงดิใช่ไหมถ้ามีความเดือดร้อนจริงๆมีการสู้กันตรงนู้นตรงนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกเข้าใจไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แล้วเราจะไปประกาศโครมครามไป ยินดีรับให้เข้ามามันไม่ใช่นะเราว่านะ
ณวันนี้เจ้าหน้าที่ตรงนั้นควรจะมีแนวปฏิบัติยังไง
มีบทแล้วที่ฉันพูดเนี่ยฉันสั่งผู้บัญชาการทหารบกไปสั่งกระทรวงกลาโหมไปสั่งตำรวจแห่งชาติไปสั่งตมไปสั่งจนไม่รู้จะสั่งไงแล้วนะเขามีวิธีการของเขานะ เรื่องอะไรที่มันอันตรายอย่าไปทึ่งไปกระพือข่าวเลย
ถ้าหากว่ามีจำนวนของผู้ที่ลี้ภัยเข้ามามากขึ้นเราจะมีการประสานงานกับองค์กรระหว่างประเทศอย่างเช่น UNHCR
ไม่ต้องภาษาแล้วเขามาอยู่แล้วไม่ต้องกลัว นะก็มีมาตลอดอะแล้วมาเสร็จแล้วบางทีก็ไปไม่ได้กับตอนนี้ นะก็จะไปอยู่ประเทศโน้นประเทศนี้แล้วไปได้กี่คนนะ People of concern ต่างๆทั้งหมดก็ค้างกันอยู่ทั้งหมดอะทุกคนก็มีความหวังจะไปประเทศโน้นไงใช่ไหม ต่อไปฮะ นี่เราคุยกันเฉยๆนะเราคุยด้วยหลักการไม่ได้แก้ตัวไม่ได้ทั้งสิ้น นายกก็ใจเย็นที่สุดแล้วล่ะ พูดกับสื่อต้องยิ้ม เดี๋ยวชอบหาว่าเราหน้างอหน้าหงิกใช่ไหม บางทีแล้วมันคิดไงมันคิดก็เลยเครียดหน่อยหน้าตามันก็เครียดจริงๆก็เป็นคนใจดีอะเนาะทุกคนรู้ฉันอยู่แล้ว
วันนี้ ท่านนายกมองว่าไทยแบกรับภาระแล้วก็ความเสี่ยงจากตามแนวชายแดนมากเกินไปหรือเปล่า
อะไรนะ มองเป็นภาระ
เราแบกรับภาระหนักมากเกินไป
ก็เมื่อกี้คุณพูดอีกอย่างหนึ่งคุณถามว่าเราจะรับหรือเปล่าไอ้ทั้งนั้นบอกถ้ารับแล้วมันจะภาระต่อไปมันเป็นคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วล่ะ เป็นคำตอบอยู่ในตัว ถ้าถามคำถามที่สองไปหาคำตอบจากคำถามที่หนึ่ง มีอะไรไหม จ้ะพอแล้ว
วันนี้เห็นข้างหน้าเขาจะมีการเคลื่อนไหวกันนะคะท่านนายก
ก็ให้เขาปฏิบัติตามขั้นตอนตามกฎหมายแล้วกัน ผมไปห้ามใครไม่ได้อยู่แล้ว
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว18 กันนะคะ